เลื่อนพรเด้อญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ ทักทายเสาร์วันที่สามสิบเอ็ด พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหก สิบแปด วันสิ้นเดือนละ เดือนหนึ่งก็ผ่านไป ความเป็นมนุษย์นะ มันอาศัยอย่างวัดกัน อาศัยทรัพย์สมบัติบ่หรืออาศัย คุณธรรมความดี เกิดมาเป็นมนุษย์นี่มันอาศัยอย่าง จึงได้มาเกิด คนในโลกเขาก็มองกันว่า ความสุขของคนคือการมีทรัพย์สมบัติคือ เป็นความเห็นที่มีการ สื่อสารกันมาเนาะว่าความสุขคนอยู่กับ วัตถุอาศัยรูปเสียงกลิ่นรสเพราะว่า มีวัตถุ ที่เป็นที่ถือตาต้องใจ มันก็มีความสุขนี่แหละอาศัยกาม มุมมอง แต่แท้จริงแล้วก็คือ ส่วนที่ได้มาเนี่ยก็คือจิตใจแหละคุณธรรมศีลธรรม การที่มาเกิดเป็นมนุษย์ ตัวที่วัด วัดให้เจ้าของได้เกิดมาอยู่ในระดับใดก็ คือการกระทำของเจ้าของด้วยศีลด้วยธรรม ด้วยจิตที่เป็นมนุษย์มนุษยธรรมธรรม ที่ให้เป็นมนุษย์ คือศีลห้า ศีลห้าคุณธรรมความดีได้เออมีบุญว่ามีบุญจึงเกิดมาเป็นมนุษย์ ก็คือตัววัดนั่นแหละ วัดว่าเจ้าของได้ทำบุญมาแล้ว ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ก็ย้อนว่ามีศีล เห็นบ่ ได้เกิดเป็นเทวดาก็มีคุณมีคุณธรรมสูงขึ้นไปเอ๊ะเออ มีจิตใจเป็นเทวดา เนี่ยเพราะนั้นศีลธรรมคือตัววัดไม่แม่นวัตถุ วัตถุอาจจะเฮ็ดให้หลงได้เฮ็ดให้ทำบาปได้ หรือว่าเฮ็ดให้ เฮ็ดบุญได้คือกันเนี่ยแต่มันก็อยู่ในจิตใจที่มี ศีลธรรมคุณธรรมมีความเห็นที่ถูกต้อง นั่นแหละเป็นตัวกำหนด แห่งเรื่องของความเข้าใจใน ธรรมชาติที่เฮาหลงเนาะตัวทุกข์อุปทานขันธ์หรืออริยสัจสี่ที่ต้องพลัดพรากสังขาร บอกว่าสิมาเกิดเป็นมนุษย์ด้วย เหตุปัจจัยด้วยบุญกุศลที่ทำหรือเกิดมาเป็นเทวดา มันมีความสุขแต่ก็ต้องพลัดพรากเพราะมันก็คือสังขารที่บ่เที่ยง นั่นนี่ก็ต้องศึกษาเห็นบ่ว่าเฮามาเกิดเป็นมนุษย์ได้ย้อนอีหยัง อีหยังเป็นตัวกำหนดนะอีหยังวัดความเป็นมนุษย์ เฮาสิหลงกับความ เฮาสิหลงกับวัตถุที่เฮามีอยู่นี่บ่หลงกับร่างกายที่งามที่หล่อ หรือหลงกับคุณงามความดีที่เฮ็ดก็เฮ็ดก็ดีอยู่ความดีเฮ็ดให้ไปเป็นเทวดา เออ เฮ็ดไปใน เฮ็ดให้มีความสุขได้หั่นล่ะ นั่นแหละวัด วัดจากปัจจุบัน วัดจากกิเลสตัณหาที่เจ้าของมี รู้จักเส้นทาง นั่นแหละเป็นตัวกำหนด เหมือนทรัพย์สมบัติที่มี เออ มา มาเปรียบเทียบกัน มาวัดความเป็นมนุษย์ว่าโอ้คนมีเงิน เขามีบุญ เขามีความสุข อืม เนี่ย กำหนดแม่นอยู่ตัวกำหนดมันก็มาจากอดีต แม่นบ่ เป็นให้เจ้าของสร้างมาแล้วก็ได้ผลเกิดขึ้น แต่บ่ฮู้เหตุที่สิสร้างต่อไปมันก็นี่แหละ มันก็สิหลงได้ ถ้าบ่ฮู้เศรษฐีก็อาจสิ ยึดมั่น อาจสิโกงก็ได้ เจ้านายใหญ่โตได้ยศถาบรรดาศักดิ์ อาจสิใช้อำนาจไปทำกรรม คดโกง แห่งบาปก็เก่าอีก เพราะบ่มี เครื่องวัดคือศีลธรรมในใจ นั้นสิ่ง สิ่งนี้แหละคือสิ่งสำคัญเนาะ ดังนั้นเฮานี่มาเรียนรู้ธรรมะนี่เอาธรรมะมาวัดจิตวัดใจเจ้าของ หรือว่าเฮามีศีลธรรมมีความเป็นมนุษย์ส่ำใด ต้องบังคับเจ้าของเด้ เออ สิ่งนี้นะ เออ เพราะว่าความเป็นมนุษย์คือว่าบัณฑิตนี่เพิ่นฉลาดนี่เพิ่นบังคับเจ้าของบ่ให้ผู้นั้นผู้นี้มาบังคับดอก คำว่าบังคับมันหมายถึงควาย หมา โง่ <laughs> นี่มันต้องบังคับ มันสัตว์นั่นแหละ สัตว์น่ะต้องบังคับ บังคับให้เฮ็ดเนี่ยมันว่ามันคุมคุมเจ้าของบ่ได้ควายมันก็ต้องผูกเสื้อไว้ เออ ไม่ว่าสันมันปล่อยมันมันมันสิอยู่บ่มันก็ไปแหละ เนี่ย เอาคือผูกมันไว้ มันบ่ฉลาด มันบ่มีความเข้าใจในการดำรงชีวิตอยู่ คนเนี่ย รู้จักเรียนรู้ที่จะอยู่แม่นบ่ บ่ควรสิบังคับ เพราะนั้นบางวัด ครูบาอาจารย์เพิ่นจึงบ่มีการบังคับสอนให้ฉลาด สอนให้บังคับเจ้าของนั่นล่ะ บังคับเจ้าของคือบัณฑิต เตือนเจ้าของคือบัณฑิตผู้ฉลาด เออ อย่าไปให้ผู้นั้นผู้นี้บังคับ มันสิเป็นหมาหรือเป็นควายนั่นล่ะ ให้ผู้นั้นผู้นี้บังคับเนาะ ตั้งกฎระเบียบมา เออ มาเด้อ มาเด้อ ครูบาอาจารย์ เวลาครบเวลาบ่มา เอ๊ะ มันคือขายบังคับ กดดันนะนะ เออ เนี่ย นี่แหละ มันคือบ่ฉลาด บ่มี การเรียนรู้ชีวิตเจ้าของว่า อีหยังมันถูกต้อง อีหยังมันถูกทำ อีหยังที่ควรเฮ็ด เฮ็ดแล้วมันเกิดประโยชน์หยัง หน้าที่ที่ต้องเฮ็ด หน้าที่ที่ต้องกระทำนี้ เป็นไปเพื่อหยัง เนี่ย ถ้ามีการศึกษาเรียนรู้ เฮาก็สิมี บ่มีการบังคับเจ้าของ เป็นการทำหน้าที่ การทำหน้าที่ก็คือการ เฮ็ดไปตามธรรมนั่นล่ะ ปฏิบัติธรรมนั่นล่ะ แล้วคนมีหน้าที่ การทำหน้าที่ การทำงาน คือเป็นไปเพื่อการปฏิบัติธรรม เป็นไปเพื่อความหมดทุกข์ หล่อเลี้ยงชีวิต ด้วยการหา เงินหาทองมากินมาใช้ แม่นบ่ แล้วก็ หน้าที่หนึ่งอันนี้ หน้าที่หนึ่งก็ต้องใช้ชีวิตเนี่ยให้มันอยู่รอด <laughs> มันบ่ตายมันก็ต้องกิน มันมีที่อยู่ เนี่ยต้องมีเครื่องนุ่งห่มแม่นบ่ก็ต้องหาเฮ็ดให้ชีวิตเจ้าของอยู่รอด ชาวไร่ชาวนาทำมาหากิน หน้าที่หนึ่งแหละอันนี้ มีชีวิตอยู่นี่เพื่อความอยู่รอดเนี่ย หน้าที่สองก็คืออยู่แบบใดบ่ทุกข์ อยู่แบบใดบ่หลงบ่หลงกับสังขารนี่ นี่ก็คือการศึกษาเห็นบ่ หนึ่งคือการสงเคราะห์ร่างกายดูแลร่างกาย ไม่ไปเฮ็ดให้ร่างกายเป็นทุกข์ หาอหย่างมากินให้มันดูแล อนามัยให้สะอาดเห็นบ่ทำความสะอาด กุฏิวิหารดูแลร่างกายเจ้าของนะทำหน้าที่ มันต้องกินเห็นบ่ ทำหน้าที่บิณฑบาตพระก็ได้ ทำบ่ พอใจคันบ่รู้จักหน้าที่ให้มันเป็นธรรมมันก็เกิดความหลงเกิดความ ทุกข์เกิดความโง่มันก็ขี้ค้านนั่นแหละขี้เกียจ เออ ฝนตกก็ว่าอยู่นอนเด้ขี้ค้านบิณฑบาตเด้นะก็กลายเป็นความขี้ค้าน คนเฮ็ดงานก็ ว่าขี้ค้านไปเฮ็ดงานเด้ขี้ค้านไปไถนา ข้าราชการโคก็ว่าจะไปโรงเรียนมันก็มีความขี้ค้านขี้เกียจคือกันบ่รู้จัก พอใจบ่รู้จักว่าต้องทำหน้าที่โดยธรรม มีความพอใจว่าเฮ็ดไปเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตหนึ่ง เพื่อรักษาใจเห็นบ่ใจเจ้าของมันมีธรรมมันก็เลยทุกข์ทุกข์กับการทำหน้าที่ มันคือความบ่ฉลาด คือความบ่มีการศึกษาธรรมเห็นบ่แต่ละคนเฮ็ดหยังก็เลยเป็นทุกข์ ชาวนาก็ทุกข์ เมื่อยขี้ค้านเด้เฮ็ดนานี่คือทุกข์แท้ คนรวยก็ทุกข์คือกันนั่นแหละแม่นบ่จักสิแล่นไปเฮ็ดงานอันนั้นอันนี้ วิตกกังวลกับบริษัท กับคนงาน เฮงหลายเฮงทุกข์หลายแหละต้องเบิ่งผู้นั้นเบิ่งผู้นี้คนงานนี้ในนั้นบ่ถือใจผู้นี้แน่ หลาย เฮงทุกข์หลาย มันก็ทุกข์ไปอีกแบบหนึ่ง เนี่ยมันทำหน้าที่ด้วยความยึดมั่นถือมั่นบ่ได้ทำหน้าที่ด้วยความ เข้าใจในการทำหน้าที่มันเป็นธรรมให้มันถูกต้อง ให้มันบริหารไปหล่อเลี้ยงร่างกาย มีคนมาอยู่นำหลายก็เออ มันก็มีโอกาสที่จะหล่อเลี้ยงสงเคราะห์กันแม่นบ่ ก็ทำหน้าที่ไป ส่วนการศึกษาใจนี่แหละเห็นบ่คนเนี่ยมันขาดธรรมะในโลก เนี่ยแต่ว่าเฮาได้มามีโอกาสได้มาทำหน้าที่ในวัดเนี่ยมันก็เลยได้เกิดประโยชน์ในการที่ว่าได้ศึกษาธรรม ก็เลยรู้ว่าอยู่แบบใดบ่ให้ใจเป็นทุกข์ ทำหน้าที่แนวใดบ่ให้เป็นทุกข์ แต่ว่าถ้าอยู่ในโลกแล้วมันบ่ มีการฟังธรรมบ่ค่อยสนใจธรรมะดอกมันก็มีแต่การขวนขวายแสวงหาเงินทองวันนี้แสวงหาไปด้วยความทุกข์แหละทุกข์ในการที่จะให้ชีวิตอยู่รอดได้ทุกข์ในการหากิน สิกินอย่างน้อมื้อเช้าสิกินอย่างน้อมื้อเที่ยงมื้อแลงเนี่ยทุกข์ได้หั่นน่ะ เออทีนี้มันนี่แหละมันอยู่รอดมันหา อยู่หากินได้เพื่อให้ชีวิตอยู่รอดมันอยู่ไปด้วยความทุกข์นี่ แท่งบ่ได้ศึกษาธรรมก็วิตกกังวล อืม ได้อาหารดีมากินก็คักแซ่บให้มันหลงไปเห็นบ่ นี่บ่ได้ศึกษาธรรมเห็นบ่ บ่เห็นว่ามันถูกต้อง บ่เห็นว่าสิ่งต่างๆมันอาจสิได้ดังใจบ่ได้ดังใจ การทำหน้าที่มันก็อาจมีอุปสรรคธรรมดาทุกอย่าง เอาให้เศร้าหน้ามันก็ต้องมี ธรรมชาติที่เฮ็ดให้เฮานี่บ่ได้ดังใจได้ฝนตกหลายโพดอย่างนี้ละ ก็อาจสิเกิดความทุกข์กังวล นั่นคือการศึกษาทั้งหมดในการที่จะเฮาสิอยู่กับ เหตุปัจจัยที่มันเกิดขึ้นได้แนวใด ถ้าผู้ฉลาดบัณฑิตเบิ่งก็มาเบิ่งจิตเบิ่งใจแหละแก้ไขไป ตามเหตุตามปัจจัยแหละวันเข้าน้ำท่วมก็เออมันก็ธรรมชาติธรรมดา เหตุปัจจัยของเฮา มันเป็นเรื่องที่ต้องแก้ไข มีการวางแผนก็แก้วางแผนนั่นแหละมันก็จะว่านั่นแหละ อาจจะได้บ่ได้แน่ ให้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วก็จะเป็นทุกข์ นี่คือการปฏิบัติธรรมมีการคือการเรียนรู้ชีวิต ที่จะต้องอยู่รอดเห็นบ่ ปลอดภัยด้วย การบ่เบียดเบียนด้วยศีลด้วยธรรมนำ แม้นว่าเออ เมื่อได้แล้วแล้วก็ดิ้นรนเบียดเบียน ไปฆ่าสัตว์ไปลักทรัพย์ไปเฮ็ดหยัง มันผิดศีลผิดธรรมหั่นละอันนี้แล้วมันก็เลยบ่แม่นเป็นคนละเป็นมนุษย์ละเนี่ย จิตใจมันบ่มีความพัฒนาขึ้นนะนะเออบ่มีเครื่องวัด บ่มีศีลธรรมนี่แหละมาวัด บ่มีเครื่องวัดก็คือธรรมะแหละมาวัดใจ วัดความ โลภโกรธหลงในใจเจ้าของบ่มีการวัดระดับจิตเจ้าของว่าเออมาเป็นมนุษย์เนี่ยมันมันดีแหละ เนี่ยภพภูมิมนุษย์คือศีลห้าเนี่ยมันยังมาผิดศีลกันอยู่มันสิไปทางไหนล่ะ วัดระดับลงไปต่ำลงไปนั่นแหละอยู่ในระดับต่ำนะเออระดับสัตว์นั่นแหละตกต่ำลงไปละ ในว่าว่าความเป็นมนุษย์นี่คือภพภูมิที่สามารถที่จะยกพัฒนาได้นะเออคือเรียนรู้ว่า ระดับความทุกข์มันมาจากอย่างระดับสูงขึ้นไปนี่หมายถึงอย่าง คือระดับจิตนะ คนนี้ได้มันมันมันคือจิตใจได้คือเครื่องวัดนะ เห็นบ่กายมันเป็นคนอยู่เนี่ยกายเป็นมนุษย์แต่ใจอาจจะเป็นสัตว์ก็ได้เห็นบ่ มนุษย์มนุษย์สเปโตอย่างเงี้ยมนุษย์เสรัจฉานอย่างเงี้ย คือใจเนี่ยร่างกายเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นเปรต เวลาเขามีความโลภนะ เป็นมนุษย์สเปโตแล้ว คือมีความโลภก็อย่าได้อย่ามีเป็นเปรตใจเป็นเปรต มนุษย์เดรัจฉานมนุษย์อสุรกายพวกนี้แหละเออใจเนี่ย มันสิไปโกรธนะนะเดรัจฉานอสุรกายนี่คือความโกรธเนาะ ร่างกายเป็นมนุษย์เห็นบ่ แต่ใจมันโกรธ สูนขึ้นมานั่นแหละใจมันเป็นเดรัจสัตว์อสุรกายแหละเห็นบ่ภูมิได้เห็นบ่มันวัดใจเจ้าของว่าเนี่ยเจ้าของอยู่ในภูมิของ อสุรกายแล้วได้ ทีนี้เฮาจิตใจเฮามีการระลึกถึงบุญอย่าทำบุญแม่นบ่เออ ให้ทานรักษาศีลภาวนานี่นี่มันยกระดับจิตขึ้นมาวัดจิตเจ้าของให้เป็นอยู่ในระดับของเทวดาละ มนุษย์เทโวละนี่เป็นมนุษย์ที่มีจิตใจเป็นเทวดา คือคนมาทำบุญเออ เดี๋ยวหลวงพ่อเพิ่นก็ว่าอยู่เอ๊ะเทวดามาแล้วเออมาทำบุญใช่เทวดาเอากับเทวดาในหลังมนุษย์เด้ เออเขาทำบุญจิตใจเป็นบุญอันเดีย นั่นละเขาจะเป็นเทวดาใจเขาเป็นเทวดาเทวดาคือคณะคณะที่ใจเป็นบุญ เหมือนเทวดาคือล้างกายนั่นนั้นในนี้ เห็นบ่ สัตว์เดรัจฉานกับใจมัน สูญนี่เดี๋ยวนี่เออนี่ ก็นั่นละสัตว์เห็นบ่ สัตว์นรกในร่างมนุษย์ที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ได้นะสัตว์นรกตกนรกแหละฮะนะ ไอ้ก็เทวดาคือกันในร่างมนุษย์ สัตว์นรกในร่างมนุษย์คือกันนี่พรหมในร่างมนุษย์นิพพานในร่างมนุษย์ก็มี อืมคือพระอรหันต์เพิ่นน่ะ เนี่ยจิตคนนี่เห็นบ่ มันมี จิตใจที่ มีทุกระดับเห็นบ่เฮาสิวัดได้ใดเฮาสิให้อยู่ในระดับใดคันบ่ฮู้จักเส้นทางวัดจิตวัดใจเจ้าของ พัฒนาใจเจ้าของให้มัน อยู่เหนือความทุกข์คือกิเลสตัณหาที่มันพาให้ตกต่ำ ให้กลายเป็นสัตว์ให้กลายเป็นเปรตให้ตกนรกนั่นล่ะ อย่าเป็นแนวนั้นบ่อย่าทุกข์บ่ เพิ่นก็ฝึกจิตฝึกใจแหละบัดนี้มันมีเครื่องวัดคือศีลธรรม ธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ย มีให้เราได้ศึกษาเรียนรู้แหละ ฝึกฝนบังคับเจ้าของแหละบัดนี้เออ นั่นแหละธรรมะมีไว้ให้เรานี่ได้ศึกษาบังคับเจ้าของ ไม่แม้ให้ครูบาอาจารย์มาจำจี้จำไส้ เออเนี่ยมันดีก็บังคับเจ้าของเฮ็ดแม่นบ่กับผลเจ้าของที่จะได้รับก็คือความสุขของเจ้าของเอง เป็นผู้ ฉลาด บัณฑิตเพิ่นจัง มีความยินดีในพระนิพพานคือโลกุตตรธรรม ส่วนคนพาลก็โอ้ยปฏิเสธ มันบ่มีเสน่ห์เพิ่นบอกว่าได้เออ ธรรมะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บ่บ่มีที่ดึงดูดดึงดูดบ่มีเสน่ห์ เออถ้ามีเสน่ห์คนก็เข้ามาวัดหลายแหละเนาะมาบวชหลายแหละฮะ คนพาลจังว่าโอ้สนใจน้อย บัณฑิต นักปราชญ์เนาะผู้ฉลาดเนี่ยโอ้ย เห็นโลกุตตรธรรมมีเสน่ห์ มีความยินดีในธรรมหวังพ้นทุกข์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง เนี่ยเพิ่นหวังเนี่ย หวังพ้นทุกข์พ้นโลก แต่คนพาลหวังจะมาเกิดอีก จะมาเป็นพ่อเป็นแม่กันหวังจะได้สมบัติอันนั้นอันนี้ หลงในสังขารที่บ่เที่ยงอยู่ ได้มาแล้วก็ดับไปหายไปสูญไปเห็นบ่ ได้อย่างมาก อารมณ์ที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่ได้มาก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแค่ชั่วคราว มีบ่มีสติเห็นบ่ มีสติพิจารณาธรรมมันก็เลยหลง ไปกับสิ่งต่างๆนั่นนี่แหละ อย่างว่าให้ตั้งสติให้ทำหน้าที่การงานนี่มันถือต้องก็ถือธรรมมาละถือต้องก็ได้ ยืนเดินนั่งนอนก็ถือต้องเห็นบ่มันพอใจมันเข้าใจหน้าที่ที่ต้องทำ บริหารร่างกาย แม้แต่กินข้าวบางทีมันก็ขี้ค้านเห็นบ่ <laughs> มันมีได้เป็นบ่ขี้ค้านกินข้าวได้เพราะว่าเออขนาดว่ามันเป็นหน้าที่ได้ต้องกินได้เพราะมันทุกข์มันต้องบริหารให้ร่างกายบ่ทุกข์ ขี้ค้านอาบน้ำขี้ค้านแปรงแข้วขี้ค้านขี้ก็มีได้เออปวดขี้โอ้ยกูขี้แล้วว่ะ เออปานนั้นได้คนเห็นบ่ขี้ขานขี้ขานนอนขี้ขานลุกนอนแล้วก็ขี้ขานบ่ยลุก เออหนัง บ่ยหนังมันเนี่ยมันหนังฟังธรรมก็บ่ยหนังในบัดนี้เออ มันหนังเบิ่งหนังหนังฟังเพลงหนัง เป็นไผแล้วโอ้ยเอาเอาเอาเออมันเป็นนั่นนะลักษณะกิเลส นั่งให้ฝึกฝนนั่งให้พิจารณาให้มีสตินี่พระพุทธเจ้าเนี่ยมาสอนให้เฮา ฝึกสติ เบิ่งรูปเบิ่งนามหนังนี่บ่มีเฮาหนัง กายบ่แม่นเฮาใจบ่แม่นเฮา รูปธรรมนามธรรม เห็นความนึกคิดปรุงแต่งของจิต นี่หลงว่ามีเฮานี่มันคืออุปทานขันธ์คือกิเลส ศึกษาไปแล้วบัดนี้ทำหน้าที่ไปแล้วบัดนี้แต่ยังมีเฮาเฮ็ด เห็นบ่ พิจารณาไปแล้วบัดนี้ เป็นธรรมอยู่ตลอดเวลาปฏิบัติธรรมได้ตลอด แล้วคนโง่หั่นแหละว่าปฏิบัติธรรมมันต้องมาอยู่วัดอยู่เสื่อปฏิบัติธรรมบ่ได้ คนบ่เข้าใจธรรม ถ้าคนเข้าใจธรรมแล้วก็โอ้ยกินยืนเดินนั่งนอนนั่งขี้นั่ง ล้างก้นอยู่ก็เออเห็นธรรมะ <laughs> เนี่ยไม่ได้แม่นเป็นคำเว้าที่เออเว้าเล่นเล่นโหโหหรือเว้ายากเว้าเอียง เว้าบ่น่าฟังว่า มันเว้าคือธรรมะนี่เว้าให้เห็นถึงธรรมชาติที่ปรากฏดับไป ที่ทำที่เราต้องทำหน้าที่กันทุกคน ต้องกินต้องขี้ต้องย่างต้องนอนแม่นบ่ก็ทำหน้าที่กันและทำแนวใดให้มันเป็นธรรมะ ก็คือบ่ฟังธรรมก็บ่บ่เห็นธรรมก็บ่ได้ ปฏิบัติธรรมคือว่า บ่เฮ็ดให้มันเป็นธรรมนะปฏิบัติธรรม คือมันเป็นธรรมอยู่แล้วล่ะ เพียงแต่เฮามีความมีปัญญาเข้าใจในธรรมชาตินี้ เรียกว่าทำหน้าที่ไปบ่ยึดมั่นในการทำหน้าที่นี้ เฮ็ดดีไปสงเคราะห์ กันและกัน หาเงินหาทองทำอาชีพเจ้าของมีหน้าที่อย่างทำไป เลี้ยงชีวิตไปแหละแหละก็ใจก็ศึกษาธรรมะไปแหละยังเป็นทุกข์ เห็นบ่จังว่ามันชีวิตมันต้องให้อยู่รอดด้วยกัน เลี้ยงชีพทำมาหากินมีที่อยู่อาศัยมีปัจจัยสี่นั่นแหละ สองก็คือชีวิตอยู่แบบใดบ่ทุกข์บ่ห่วงบ่ฮักบ่แค้นผู้นั้นผู้นี้บ่โกรธ เนี่ย มีอยู่บ่อยู่ได้อยู่บ่ ฝึกได้อยู่บ่ เออบางคนฝึกบ่ได้ บ่ได้แล้วบ่เข้าใจบ่ฟังธรรมให้เข้าใจก็เวทบ่ได้แหละ ครูบาอาจารย์หรือแม้แต่ญาติโยมบางคนเขาเฮ็ดได้เห็นบ่เขาสบายยืนเดินนั่งนอนทำหน้าที่ไปปกติ มีมีพอมีความพอใจเพราะว่า เห็นพอใจก็มันถือต้องต้องทำอะนะต้องทำหน้าที่คนต้องหาอยู่หากิน เกิดมาแล้วบ่เฮ็ดหยังเลยบ่มันก็มีแม่นแหละ สิกินหยัง บ่สงเคราะห์บ่สร้างเหตุมันก็บ่ได้เกิดเหตุล่ะ นี่มาด้วยความหลงในนี้มันก็ตายไปมันก็ ผลนะนะผลที่เจ้าของบ่เฮ็ดในชาตินี้มันก็เฮ็ดให้เจ้าของตกต่ำลงไปเรื่อยๆล่ะ เศรษฐีบางคนอาศัยบุญเก่าของเก่ามาเห็นบ่ ชาตินี้บ่ทำบุญทำทานตายไปเห็นบ่ก็เกิดเป็นหมาแหละ มาเฝ้าสมบัติหรือหรือว่าเกิดเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะ ความยึดมั่นเพราะละอุปทานขันธ์บ่ได้ แทนที่สิมีทรัพย์สมบัติมาสร้างประโยชน์ สงเคราะห์ญาติ เห็นบ่สร้าง จิตใจให้เจ้าของได้พัฒนาขึ้นได้มาเกิดมาพบ คำสอนพระพุทธเจ้าแล้วก็เออเพิ่นเป็นผู้ชี้ทางให้เราเห็นทางสว่างแสงสว่างพระธรรมนำพาให้เราพ้นทุกข์ได้ เราคือปึกคือโง่แท้เออได้มาฟังธรรมก็ยังเฮ็ดให้เจ้าของทุกข์อยู่ ยังบ่จักขวนขวายพัฒนาเจ้าของ อืม บ่รู้จักบังคับเจ้าของ เอออย่าเฮ็ดแต่ครูบาอาจารย์บังคับพอครูบาอาจารย์ตั้งกฎระเบียบมาให้นั่นเป็น ศูนย์เว้ยเฮ็ดไปเลยดอกว่าเออ เพิ่นจะสอยก็ว่าเพิ่นบังคับบัดนี้เนี่ยก็มันบังคับเจ้าของบ่ได้เฮ้ย มันก็บังคับเลยแม่นบ่ คือโง่คือควายบังคับบ่ได้ ผู้ฉลาดแล้วบังคับเจ้าของฝึกฝนภาวนา เฮ็ดหน้าที่ไปนั่นแหละมาสวดมนต์ก็มาทำหน้าที่นะ ทำงานมีความพอใจมีจิตมีสติสมาธิปัญญาในการ รู้ตัวในการสวดมนต์ ในการฉันอาหารในการขี้นะก็มีสติไปแหละ ก็บ่ทุกข์แหละ อันนี้มันบ่มีสติมันก็ทุกข์ไปหมด บวชเป็นพระก็ทุกข์บวชเป็นชีก็ทุกข์ บ่มีธรรมะบ่มีสติหรือว่าเจ้าของบ่ทุกข์บ่เป็นชีเป็นพระทุกข์คือเก่าหั่นแหละ บ่ฮู้ธรรมมันก็โง่คือเก่าหั่นแหละ มีฉลาดแนวใด ผู้ฉลาดเขาก็มีสติตลอดเวลาก็เห็นความโง่เจ้าของ นั่นแหละคือเห็นธรรมเห็นคำสอนพระพุทธเจ้า น้อมแหละมอบกายถวายชีวิตไปแหละ ขอนอบน้อมกราบไหว้พระคู่มือไม่ได้น้อมเข้ามาสู่ธรรม ไม่ได้เห็นกิเลส เพราะว่าหลงว่าเจ้าของเป็นพระเป็นชีเป็นผู้ดี แต่ในใจปัจจักใจมัน คิดแนวใดเห็นบ่ ระดับใจนั่นล่ะ ภพคือภพคือภูมิเห็นบ่ภูมิจิตภูมิใจภพจิตภพใจนั่นล่ะตัวนั้นไปเกิด ภูมิเทวดาก็คือว่าละจิตใจดีมีศีลธรรม ภูมิของ พระอรหันต์เพิ่นก็บ่มีกูเด้ฝึกจิตว่างเด้ เอาแนวใด ฝึกแนวใดซะให้ไปภพภูมิใด เนี่ยก็จังว่ามาวัดกันนี่แหละมามีศีลมีธรรมมาวัดจิตวัดใจระดับจิตระดับใจเจ้าของในระดับใด ระดับสัตว์ เนี่ยหรือระดับคนโย ระดับเทวดาระดับพรหมบ่หรือระดับ นิพพานจิตมันมุ่งไปทางใด ศึกษาให้มันเห็น ระดับใจเจ้าของสังเกตใจเจ้าของ ยังมีความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสมันก็อยู่ในชั้นกามนั่นแหละ ระดับกามยังโง่อยู่ยังเป็นทุกข์อยู่ พอใจบ่พอใจคือเก่า ก็ถือว่าได้ฝึกนั่นละมันก็มีกิเลสมันก็ธรรมดาก็ลงไป แต่ว่าเนี่ยมันมีเครื่องวัดก็คือศีลธรรมมาวัดแล้วมันคือได้มาวัดแล้วเนี่ยที่หูแล้วเนี่ย เอาเครื่องมือนี่แหละมาใช้แหละไหมสติสมาธิปัญญามาใช้แหละไหม บ่ใช้จักเถอะปล่อยให้แต่กิเลสแหละมันใสแม่นบ่ ให้ตัวกูนะความ พอใจความบ่พอใจมันทำงานตลอดมันก็ สุขทุกข์ไปเพลินไป บ่เห็นธรรมะ คือธรรมชาติที่เกิดดับ บ่มีสติปัญญาก็เลยบ่เห็นสิ่งปรากฏว่ามันว่าง บ่เห็นว่าสักแต่ว่าเห็นน่ะนะมีแต่เห็นแล้วก็ มีตัวตนปรุงแต่งเป็นสุขเป็นทุกข์ไป นี่แหละ บ่มีสติมันก็เลย พิจารณาบ่เป็น สติในที่นี้ก็สติในทางธรรมสติปัฏฐานธรรม เห็นความบ่เที่ยงเห็นความแปรเปลี่ยนไปของสังขารเห็นความนึกคิดปรุงแต่ง ที่หลงในปรากฏการณ์ ปรุงแต่งได้ละแต่ว่ามันหลงบ่ คิด ไปได้ตามสมมุติโลก ใช้ภาษาไป ยืมภาษาที่เฮาสื่อสารกันมาพูดมาเว้ามาคุยแต่อย่าหลงนะให้เป็นสุขเป็นทุกข์ ใช้ให้เกิดประโยชน์ภาษาสังขารทั้งหลาย ธรรมะก็คือสังขารคือกัน ปรุงแต่งขึ้นมาเออเป็นสิ่งสมมติเป็นซื่อ มาบอกให้เฮาได้พิจารณา เดี๋ยวก็ยึดมั่นถือมั่นบ่ได้คือกันธรรมะ เพราะว่าธรรมะเนี่ยมันเป็นซื่อนะเป็น อ่าคือเครื่องมือที่จะพาเฮาไป สู่ความว่างมันมันว่างแล้วมันสิมีหยังแม่นบ่ <laughs> ว่างอีหลีเนี่ยบ่มีไผมาว่างได้ว่างก็บ่มีธรรมะที่จะต้องปฏิบัติ บ่มีหยังต้องฟังบ่บ่มีฟังธรรม บ่มีการศึกษาหั่นล่ะเฮาเข้าถึง เป้าหมายจุดหมาย อย่างว่าพระอรหันต์มันเป็นพระอเสขะแม่นบ่พระที่ว่าบ่ต้องศึกษาละ ในเฮาปุถุชนโสดาบัน สกิทาคามีอนาคามีนี่ยังศึกษาอยู่ได้ยังบ่จบเด้ มันยังต้องเดินทางไป อืม จังว่าล่ะ อาศัยซื่อ อาศัยธรรมะ ปรุงแต่ง สังขารธรรม ธรรมที่ปรุงแต่งขึ้นมา ให้ศึกษาให้นำไปสู่ หนทางที่มัน หมดกิเลส หนทางที่มันปราศจากความทุกข์ก็คือนิพพานนั่นแหละ เราต้องอาศัยสื่ออยู่แม่นบ่ มันละ ฝึกฝนเจ้าของบังคับเจ้าของไปเลย เข้าใจธรรมะแล้วก็ได้ เนี่ยว่าอาศัยอหย่างกระตุ้น สื่อกระตุ้นกัน ทำหน้าที่ก็ว่าแล้วครูบาอาจารย์ก็ทำหน้าที่ แล้วก็เบิ่งใจเจ้าของว่ามาแล้ว แต่ละคนก็ ไม่ได้เป็นทุกข์กับไผคือกันแล้ว ครูบาอาจารย์ก็บ่ได้ทุกข์ หลวงพ่อมันก็บ่ได้ทุกข์กับไผได้ ทำหน้าที่สงเคราะห์ คือ คือให้การศึกษาเรียนรู้อยู่แบบไหน ชีวิตเฮานะ มาเว้าให้เกิดการพิจารณา ให้เป็นไปในทางดับทุกข์ตามคำสอนพระพุทธเจ้าหั่นล่ะ นี่แหละจังว่าเฮาที่ได้รับประโยชน์ก็คือผู้ที่มีความเข้าใจหั่นล่ะ ฟังธรรมเข้าใจ รู้จักหนทางนิพพาน รู้จักหนทางนรกสวรรค์ แล้วก็สิประพฤติตัวเจ้าของ คือมาวัดจิตวัดใจเจ้าของนั่นล่ะ โอ้ ระดับจิต คือระดับกิเลสเฮา โอ้ย มันยังหนาอยู่ เออ <laughs> มันก็สิหาอุบายขวนขวายฝึกฝนเห็นบ่ อืม ครูบาอาจารย์บางรูปมันก็อดอาหารเห็นบ่ ฝึกฝน อดอาหารเพื่อว่า เอ่อ เบิ่งกิเลสนั่นแหละ งั้นอดอาหารเพื่ออด บางคนก็อดคือว่าหั่นล่ะ บางรูปบางท่านมันก็อด แต่ว่าผู้เข้าใจธรรมนะก็อาศัยอุบายธุดงค์เพื่อฝึกขัดเกลา ทำลายกิเลส นี่คือคำสอนพุทธเจ้าที่ถูกต้อง มิได้แม้นเอามาปฏิบัติอวดเดี่ยว มิได้แม้นเอามาแบ่งสายกัน มิได้เอามาชื่นชมสรรเสริญผู้นั้นนินทาผู้นี้ เออ เอามาปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ ศาสนาพุทธ มิได้แม้นเอามาเบิ่งว่าผู้นั้นดี ผู้บานั้นมีดี ผู้บานี้ไม่ดี แม่ชีนั้นดี แม่ชีนี้ไม่ดี ดีไม่ดีก็เบิ่งเจ้าของกันไป กิเลสหนาก็เจ้าของโง่แหละ กิเลสหมดก็พ้นทุกข์ ก็ศึกษาเจ้าของเนี่ยธรรมะ แล้วไปเบิ่งผู้อื่นเฮ็ดหยัง นี่น่ะถือตองเป็นหมอมันจังถือทอง เนี่ยมันไปเปรียบเทียบคนนั้นมันมีเหมือนธรรมะ มันเป็นเรื่องของโลกเขา เรื่องของโลกธรรมมันล่ะ มันต้องสุขทุกข์